เข้าสู่กระบวนการผลิต เริ่มจากขวดเปล่าถูกนำเข้าสู่สายการผลิต ผลิตด้วยเครื่องจักรบรรจุและปิดฝาขวดระบบอัตโนมัติ ผ่านเข้าสู่กระบวนการ คิว ซี เพื่อให้ได้น้ำอะโลเวล่าและการบรรจุที่ได้มาตรฐาน ผ่านกระบวนการทำความสะอาด และ คิว ซี ขั้นสุดท้าย ก่อนการบรรจุลงกล่อง หนึ่ง กล่องบรรจุ สามสิบหก ขวด สินค้าชินคุ พร้อมส่งถึงพื้นที่ของเถ้าแก่ชินคุทุกท่านแล้วค่ะ